โอ้ นั่งในแล้วครับนั่งในแล้วเอา เจ้าของอยู่ในแล้วอ๋ออยู่หลัง สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องนะครับสวัสดีทุกท่านเอาเนาะ คลิปนี้ก็พามานั่งข้างในอีกแล้วพี่น้องเอ้ย นะครับมานั่งกับพี่กิตอีกแล้วกับ Sany Sy สองศูนย์ห้า C เหมือนเดิมครับผม กับงาน clearing ตีป่าถมบ่อเก่า นะครับป่ารกๆนี่ งานถมสระเก่านะครับ จะขุดร่องปลูก
ปลูกความอีก
ปลูก ปลูกปาล์มอีก อ๋อ ปลูกปาล์มแถมท่อมครับ ลูกค้าบอกลูกค้าบอกปลูกปาล์มแถมท่อม จากป่ารกๆครับพี่น้องนี่ทำมาสองสามวันนี้ป่ารกๆเนี่ยดูสังเกตต้นไม้ครับต้นเนี่ยอยู่ในป่าเนี่ย นี่แปลนเติดรากไม้เต็มหมด นี่ งานหินอีกแล้วมาเนี่ย ยังไม่เจองานสบายทีนะครับ
งานรถพัง
งานรถพังนะครับ
งานรถตลอดเลย
ชีวิตนี้อยู่กับแต่ป่าอยู่อยู่อย่างนั้นอยู่กับแต่กับต้นปาล์มพี่เกียรติ นี่ครับใครถามว่ารถดากลายหลากลายเนี่ยไม่ต้องพูดยากเนี่ย ทำงานมายังไม่พ้นต้นปาล์มทีครับยังวนเวียนอยู่กับต้นปาล์มนี่แหละ งานก็ไม่พออีกดินไม่พออีกบาทหาในนอกบาทเนี่ย นี่
เอ้ห่วงกับรองตอนนี้จะเวทกรรมจริง ปลาลงเด็ดนานเลยดิ
<laughs> อะ
จริงดึงเป็นนี่ลงเด็ดนานนะ
ปัญหาคือมันมันมายากเราอะครับพี่ประเดี๋ยว
ไม่เข้าใจเลย
โอ้สังเกตสังเกตต้นไม้ โอ้แสดงว่าลกลกใช้ได้ไหมต้นไม้ใหญ่ตัวครับพี่กิตเนี่ย โอ้แสดงว่าสามต้นนี้หวง
ต้นนี้ไม่หวงหรอกพอได้ลงได้
อ๋อมักมักกุนี้นะ โอ้แกไม่หวงมาต้นนี้ครับพี่
ไม่ ก็โครงการจะเอาลงตั้งแต่ที่แรก
อ๋อ แล้ว
เนี่ยจะเอาลงเดี๋ยว
ปลาก็ไม่มีเนาะ
มีตัวเดียว
ปลาช่อน
อืมสี่ห้าโบ โตกันไหน
<laughs> เนี่ยครับรอคำสั่งเลยนะวะเนี่ย อือ
ตามด้วยผมเดี๋ยวออกจากมารู้มั้ง อะ
อ๋อแต่ต้นนี้แกไม่ห่วงเนาะ ห่วงแต่ต้นปาล์มไม่แล้วปาล์มก็ทำยากอยู่สองต้นเนี่ยนะพี่เกียรติ อืม นี่ครับถมสาเกาพี่น้องนะครับดินไม่พออยู่
เรียกแต่ป่ามันเรียกนะ
จากดินพอครับจากดินพอกลายเป็นไม่พอเพราะว่าเจ้าของเขาไม่ให้ ล้มต้นปาล์มสองต้นนี้เขาเสียดาย เนี่ยปาล์มสองต้นนี้เป็นเหตุ
เนี่ยร้านเจ้าโมครับ เต่าต่อเต่าหลังตุน
เต่าครับพี่กิตอุ้ยเต่าเต่าเต่าไม่ใช่เต่าพี่กิต
เต่า
ฮะ
เต่า เต่ารู้แต่ภาพ
ตะภาพป่ะพี่
เต่าไหม เต่า
โอ้มี เจอเต่าครับพี่น้องนู่นนู่นนู่น นู่นเต่า นี่ครับตัวดำเลยพี่น้องโอ้ปล่อยครับปล่อยปล่อย โอ้ โอ้ว่ายไปแล้วเดินไปแล้วโน่
เต่าเต่าหลังดุง
โอ้แสดงว่าเต่ามันชอบอยู่เหมือนกันแถวนี้เนาะ
เต่าเยอะ
เยอะครับพี่กิตแถวนี้
แต่ตายกับไอ้พวกนี้ว่ามันเอาแล้วมันเผา
อ่าอ๋อที่ว่าเคลียร์ลิงแล้วก็เผาใช่ไหมพี่
เผาเผาปลาหมอปลาหมอ เผาหาเต่า
โอ้กบกบ โอ้
ตัวเดียวตัวเดียว
โอ้กบอีก
เห็นอยู่ตัวนะ
โอ้นี่ครับกบอีกพี่น้อง โอ้ไม่ยอมหนีเลยนะ อย่านะอย่านะอย่าให้เจอช่อนนะ ปลาไหลไม่มีเชยหรอกครับพี่กินเนาะ
ไม่ค่อยมีแถวนี้ไปเลย
เจอแล้วครับโชคดีไปแล้วเจอเต่าเจอกบ เหลือปลาปะเนี่ย โอ้ ล้มตั้งแต่เมื่อไหร่ครับพี่กิตนะ
ฮะ
โอ้ผมไม่ใช่ดูนะ
หลักตั้งนานนะ
ไม่ไม่ต้นเนี่ย
ต้น มาปะเนี่ย
เออ
แล้วพี่ผลักลงตั้งนานนะ
แล้วผมก็จะถ่ายอยู่กับพี่อยู่มันไม่เห็นอะไรเอ้า
ปลาหมอ
โอ้หมอหมอเห็นแล้วโอ้
ไม่ใหญ่เท่าไหร่
หมอครับหมอ
หนีฉีดวัคซีนมาอยู่ในบ่อ
โอ้ปลาหมอเยอะอยู่ครับพี่กิตนะนะ อ่ะ ตัวที่สอง โอ้มีอยู่ ไม่ไม่ได้เน้นสวยมากใช่ไหมครับพี่เกศ
เน้นเอาดินให้พอ
เน้นให้พอให้แกเป็นแนวเป็นร่องเนี่ย
อืม
อ๋อ กับแต่งนิดหน่อยก็เสร็จแล้ว
แกจะเลี้ยงปลาดุกล่องล่องนู่นล่อง ไม่ได้แต่ง ประมาณสักสองชั่วโมง ชั่วโมงสองชั่วโมง
มันเร็วเองแล้วขับให้มันเร็วเนี่ย
ไอ้วันนั้นที่เราเช็คช่างตั้งไว้
เร็วผิดปกติเนาะพี่เกศ
ไปหน่อย
เร็วใช่ไหม ผมสังเกตว่าอยู่ข้างนอกเห็นชัดเจนเลยมันเร็วอะพี่
อากาศเย็นแหละ
อ๋อช่างเขาปรับให้
เอามานี่ดินไม่ให้ไปไหนแล้ว
ดูครับดินขาดขนาดไหนนะนะ ต้นไม้ก็ยังไปเอาดินก็ยังยังต้องเอา ในในต้นไม้ก็ต้องเอาดินเอาให้หมด โอ้ขาดแคลนขนาดนี้เลย ผักไปแล้วโอ้ เอาให้หมด แต่ถ้าว่าล้มต้นปาล์มสองต้นนี้เสร็จเลยครับพี่น้อง พ้น
หน่อยนะ
เสียวดากน้ำเนาะ ดากก็เสียว อุปสรรคก็คือต้นปาล์มพี่น้องเอ้ย ลำบากคักมือเนี่ย นั่งงานไหนไม่เห็นนั่งงานสบายๆเลยโอ้ย นี่ครับ เหลือสาลูกนี้ลูกเดียวแล้วพี่น้อง ดินก็ยังขาดอยู่ นี่ จะไปเอาดินฝั่งโน้นก็ต้องข้ามต้นปาล์มอีกลำบากอีกโอ้ย มีแต่แนวลำบากเนาะอาจารย์ เนี่ยครับโหมด โหมด S เร่งแปดพี่น้องเนี่ยระดับแปด เนี่ยเร็วฟืดฟาดครับ เร็วกว่าเดิมนะ พี่เกตบอกว่าเขามาปรับให้รถมันจะเร็วขึ้นกว่าเดิมนิดนึง ตอนนี้ก็โอ้พันพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดชั่วโมงเลยครับพี่น้อง อาดงานสี่เดือนหาเดือนเนี่ย ขนาดเฮ็ดแน่บ่เฮ็ดแน่เนี่ย ขนาดติดฝนได้เนี่ย วัดยังพันชั่วโมงเลยพี่น้องเอ้ย เนี่ยครับ ตอนมาแล้วบาทเนี่ย ตอนมา ตอนและข้างกับต้นปาล์มอีกโอ้ย เหมือนที่พี่เกดบอกเนาะแกตัดแกตัดไอ้ปาล์มพอดีมันให้รถแทงพอดีอะไอ้ลำแหลมมันนะ ที่มีทางเข้าไหมครับพี่
ไม่มีแกจะรื้อแปลงหน้านี้
ไม่ โอเคซื้อด้วย อ๋อ
อยู่ธนาคาร ธนาคารบอกว่าไม่แบ่งขาย
โมไม่แบ่งในธนาคาร
เดี๋ยวจะเลื่อนเสมอไปเลย
<laughs> ครับ
แต่มันที่มันสี่สิบไร่ขายเป็นสิบเอ็ดล้านนะ
ที่นะ
ของไปไปบูนะ
นี่นะ
ที่อ่าของธนาคาร
อ๋อ พวกขนาดตอนมายังไม่รู้จะไม่ยังยังไม่พอเนาะพี่กิตเนาะยังขาดเยอะเนาะ สี่ไร่ถึงจะบ่เนี่ย
สามไร่
สามไร่ใช่ไหมครับพี่
แม่งตอนก็ต้องลากมา
ดูนะครับดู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 เด้อพี่น้อง เนี่ยตอนดินมาครับเหวี่ยงไม่ได้พี่น้อง ต้องลากไม้เรื่อย ลากไม้เรื่อยติดต้นปาล์มสองต้นนี่ครับพี่น้อง เนี่ยอย่างว่านะครับพี่เนาะถ้าไม่ติดเนาะมันงานมันจะไปยังเกินเนาะ มันก็จะเร็วขึ้นนะ
เสร็จนานนะ
เสร็จนานแล้วมันมาตอนดินก็ตอกกระแตกอยู่เนี่ย
ถ้าเสร็จลากดินนี่มานะเสร็จช้าเท่าไหร่
ยังตอนต่อมาเรื่อยตอนลากตอนลากครับพี่น้อง โอ้ยนึกว่าจะเสร็จง่ายๆเนาะ ต้นเดือนเอาลงหมดยกเว้นต้นปาล์มสองต้นเนี่ย มันออกดีว่าหัวปาล์มเนี่ยอย่างว่าครับช่วงนี้ปาล์มราคาแพง ปาล์มราคาแพงนะครับเจ็ดบาทแปดแล้ว โอ้ ผลไหมครับพี่กิต ยังต้องมีหลังครับพี่น้องโอ้เอา ลำบากของแท้พี่น้องเลย ถอยหลังมาแล้วเวียงก็ยังจะโดนนี่ต้นนี้อีกเนี่ย โอ้ย นี่ครับ
โอ้โลก่อนตรงนี้
โอ้ยยังเหลืออีกเยอะแล้วครับพี่กิต
เออนี่
พอดินขาดเข้าใจเลยเนาะ <laughs> เผื่อหาดินมาเติมมันหายากใช่ไหมเนี่ย
ขาดมุมลึกด้วย
อ่านั่นแหละครับพี่
มุมไม่เปียกด้วย น้ำก็ไม่แห้ง
ยิ่งใส่ยิ่งหายวะ อ๋อ ก็แสดงว่าตอนแรกแกไม่ได้บอกกันนะครับพี่กิตตอนแรกมันไม่ได้บอกว่าจะเอาต้นปาล์มลงเอาให้เราลงใช่ไหม
ตอนแรกอะตอนแกหวงอะไร
อ่า
ต้นปลามัน รู้เลยว่าแกหวงอะ รู้ตั้งแต่วันแรกมาแล้วว่าแกหวง
แล้วมันปัญหาคือมันเข้าแนวแนวร่องด้วยเนาะ
มันตรงแนวพอดีไง
ครับ
ต้นอื่นย้ายหมด ย้ายไปไหน ย้ายไปปลูกก็ดูว่า ย้ายต้นปลาปลูก
ไหน อ๋ออันอันนั้นย้ายปลูกแค่น่ะ
ย้าย อืม
อ๋อ เอ้ย พอได้หาแล้วเนี่ย
นี่ถ้าไม่มีน้ำพอแล้วนะ
อ่านั่นครับ ยิ่งใส่ยิ่งหายอ่ะ ดินเปียก
ดินมันละลาย
มันไม่เหมือนดินดินแห้งกับใส่แล้วสูงขึ้นสูงขึ้น
เดี๋ยวจะเอาทางด้วย
เอาเอาทางไหนครับพี่
ตอนแรก ชิบหาย
โอ้โห
แทงอีกแล้ว
โน่นครับโน่น
พอดีแทงเลย จะตัดได้พอดีแทงไป
โอ้โห
เอาไปทำเป็นเติมเลย ลากแอลไปกลองเลย
<laughs> โอ้ยเสียวดากเนี่ย ตัดสวยเลย ตัดปล่อย
ไปกว่านั้นทิมผมแล้วนะ
ฮะ
ไปกว่านั้นทิมผมแล้วนะ ตายก็ทิมหน้าก็ทิม
<laughs> สุดๆครับอืม อย่าบอกนะพี่กิจจะข้ามไปเนี่ยเนี่ย
ไปเลย ไปขวางนมเละ
โอ้ลำบากเลยเนาะ โอ้ยหน่อมมัน
คน คนมั่งแล้วไม่อะ
ดูครับสภาพงานพี่น้อง อันนี้ต้นปาล์ม จี้ดาก ข้างหน้าก็ล่ม ข้างก็บ่มีดินโอ้ย
เดี๋ยวค่อยเว้นสักรอบแล้วไปเก็บดิน
ฮะ
เดี๋ยวค่อยเว้นสักรอบ
เอาแวะมาเก็บดินนะ เก็บเก็บตรงไหนครับพี่เกต
ไม่รู้ว่า
อ๋อ
ต้นต้นไม้ เอาตรงนี้ก่อนไปนี่แหละ
โอ้ ลงมาแล้วครับพี่น้องคำแล้วโอ้โอ้
หมอกคงแล้ว
เนี่ยเขาบอกว่าคนไม่เคยนั่งเป็นยังไงไปเก็ตโอ้ เสียวเลยตัวเนี้ย
ดาบพอดีเลย แดงพอดีเพไอ้ตัดให้ ไอ้ หลังไม่ เบิร์ดแหละ
โอ้ สุดๆพี่น้องลำบากครับเนี่ย โอ้ โอ้ โอ้พี่กิตรู้มันรู้ว่ามันแข็งบ่พี่ โอ้ยหมดแข็งแล้วนะ โอ้
ไม่หลงมาแล้ว
อ๋อพี่กิตไม้ลองมาแล้ว อ๋อ กำลังสงสัยคือกล้าข้ามมาเนี่ย อ๋อ อ่า นี่พี่น้อง โอ้ยบ่อเก่าอีก เอา ไม้ลองไว้แล้วครับเก็บไม้ลองไว้แล้วนี่ นะครับงาน เคลียร์ลิงตีปลานี่ ขุดล่องปลูกปลาปลูกท่อมว่ากันไปพี่น้องนี่ งานเหมา เหมาแสนลำบากอีกแล้ว กับดักเยอะครับเดี๋ยวจุดสุดท้ายเลยพี่น้องนะครับนี่ หาดินหาอะไรอยู่นะครับตอนนี้อืม เอา เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับคลิปต่อไปพี่น้องนะครับนี่ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว เดี๋ยวไปหาดินมาเสริมอีกพี่น้องเอ้ย เมื่อกี้ก็เจอเตาเจอปลาไปไหนกับเตา อืม โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับคลิปต่อไปครับพี่น้องนี่ สวัสดีครับ